สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M สเจริญการช่างนะครับ โรงงานผลิตคราดติดผานรถไถนะครับ วันนี้นะครับเรามีรอบจัดส่งนะครับ วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ เรามีรอบส่งคราดติดผานรถไถนะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอขามทะเลสอนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมวันนี้ก็เป็นรุ่นยันมา39 แรงนะครับสำหรับรถ คุณพ่อนะครับที่โทรมาสั่งนะครับ วันนี้ทางร้าน M สเจริญการช่างเรานะครับ ก็จะได้ทำการจัดส่งนะครับ แล้วก็จะ จัดเตรียมนะครับ ในส่วนของสต็อกไปด้วยนะครับเนี่ยสต็อกเรามีตอนนี้ก็มีรุ่น 40 45 แรงนะครับ34 แรง 34 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ แล้วก็เป็นรถฟอร์ดนะครับก็มีนะครับผาน 7 ใบผาน 6 ใบนะครับ ก็มีพร้อมจัดส่งครับ แล้วก็เป็นในส่วนของคูโบต้า 47 แรง 45 แรง 50 แรงนะครับ ก็มีสต็อกพร้อมจัดส่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ วันนี้เราจะเอาสต็อกไปอย่างละ 1 ตัวนะครับสำหรับ 40 แรง 1 ตัวนะครับ แล้วก็ 50 แรง 1 ตัวนะครับ เป็นสต็อกเพื่อที่ลูกค้านะครับใครที่อยากจะได้นะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะครับ ผมจะเอาสต็อกไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 088-7478136 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับผม ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรีวิวในการใช้งานในช่องนะครับได้นะครับ ช่อง M Channel นะครับ แล้วก็เป็นเพจ Facebook M สเจริญการช่างนะครับ ตอนนี้ก็สต็อกพร้อมส่งนะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ที่พร้อมจัดส่งอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีรอบจัดส่งนะครับ ก็เกือบจะทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของการใช้งานให้ดูนะครับ แล้วก็ในการติดตั้งนะครับ แล้วให้ดูแล้วก็ในการ ใช้งานนะครับ ในการปรับระดับอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะลงในช่องให้ดูเรื่อยๆนะครับ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook ด้วย เดี๋ยวผมจะไปจังหวัดไหนแถวอีสานนะครับ ผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากที่ไว้วางใจนะครับ ในส่วนของค่าติดผานรถไถนะครับ เอ็มสเจริญการช่างในส่วนของการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ดี ช่องทางเพจ Facebook ก็ดี แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็ดีก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ สั่งซื้ออุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ได้ไปก็ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ วันนี้ก็จัดส่ง1เจ้านะครับ อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เป็นขนส่งไปรษณีย์เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวลงในช่องให้ดูนะครับ เป็นรถไถ M6240 นะครับ ใบผาน 24 นิ้ว ผานโครงผานของ CMT ผาน 7 ใบนะครับ เราก็ทำอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ให้กับเฮียอยู่เกาหลีนะครับ เฮียดู YouTube อยู่เกาหลีก็ เห็นบอกว่าแฟนบ่นว่าทำป่าเขาไร่ข้าวโพดแล้ว เหนื่อยนะครับ ถอดเข้าถอดออกในส่วนของโรตารี่นะครับ ไถเสร็จก็มา ถอดเปลี่ยนเป็นใส่โรตารี่ใหม่นะครับ แล้วก็ปั่นนะครับผมก็ตอนนี้เราก็ช่วยลดต้นทุนด้วยก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาไถหลายรอบนะครับ แล้วก็ลด เวลาในการทำงานด้วยก็คือไถและวางคาดได้เลยนะครับ ก็หยอดข้าวโพดได้เลยนะครับสำหรับเฮียอยู่ เกาหลีนะครับ แกไปทำงานอยู่เกาหลีต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้วางใจโอนเงินมาทั้งหมดเลยครับ จากเกาหลีมาให้ผมเลยโดยตรงนะครับ แล้วก็เราก็มีรอบส่งงานให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มีพร้อมส่งนะครับนี่ ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ที่จะจัดส่งนะครับ แล้วก็ เป็นสต็อกให้กับลูกค้าใครที่อยากจะได้มีรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อยากจะได้อุปกรณ์ตรงรุ่น สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เราก็มีทีมงานช่างจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ ไม่เกิน 200 กิโลเราก็ส่งเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้มี 40 แรงตัวหนึ่งนะครับ 40 แรง 36 แรงนะครับ 34 แรงใส่ได้นะครับ แล้วก็เป็น 50 แรง 47 แรง แล้วก็ 45 แรงก็ใส่ได้นะครับ นี่เราจะจัดส่งวันนี้นะครับต้อง ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 088-7478136 นะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ